สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแน่นอนครับวันนี้เรามานะครับแนะนำวิธีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับผมนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยการไปสแกนนะครับที่แอปถุงเงินของร้านค้ามีวิธีการทำอย่างไร จุดไหนที่เป็นข้อควรระวังนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับในเรื่องของแนวทางการใช้สิทธิ์นะครับวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับเป็นวันแรกสำหรับการใช้สิทธิ์นะครับเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป ลุยนะครับผมนะแต่ว่าสิ่งที่จะต้องรู้ก่อนคืออะไรมาเช็คกันในคลิปนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนไม่ยากนะครับผมอยากจะให้กับพวกเราได้เข้าใจสำหรับในเรื่องของการที่จะต้องใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง ท่านที่เคยใช้อยู่แล้วนะครับผมก็แค่มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้มั่นใจมากขึ้นส่วนท่านไหนที่เพิ่งเริ่มใช้ใหม่ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินเข้าไปครับก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังนะชัดเจนนะครับผมนะพอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้ใส่ในส่วนของรหัสพินรหัสพินเป็นหัวใจหลักที่สำคัญนะสำหรับในเรื่องของการใช้หรือว่าเข้าไปใช้สิทธิ์นะเพราะฉะนั้นจะต้องดำเนินการจดไว้ให้ดีนะครับถ้าลืมก็ยากนิดนึงแหละครับผมนะใส่รหัสพินด่านแรกครับก็จะเข้าสู่หน้าตรงนี้เรียกว่าเป็นหน้าแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเป็นหน้าหลักนะครับที่เราจะเห็นสองส่วนใหญ่ๆส่วนแรกที่เรียกว่า G-Wallet นี้อยู่หน้า G-Wallet อยู่แล้วนะครับส่วนที่สองด้านล่างจะมีคำว่า Banner คนละครึ่ง Plus นะครับผมนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับใครที่เข้าวันนี้นะครับก็ยังปรากฏนะครับในเรื่องของการขึ้นสถานะว่ารอในเรื่องของการใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนั่นคือวันพรุ่งนี้อยู่ดีนะครับแต่ถ้าวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไป เวลาท่านเข้ามานะครับกด Banner นะครับก็จะมาเข้าสู่หน้านี้เลย หน้านี้เรียกว่าหน้านะครับเช็คในเรื่องของเงินของเรานี่นะครับเงินของเราอยู่ตรงไหนคืออยู่ตรงนี้ ตามที่หลายท่านติดตามช่องเรานะครับก็จะรู้ว่าเอ๊ะถ้าปรากฏตรงนี้เป็นศูนย์ แน่นอนครับเงินของเรายังไม่ได้เติมเข้าไปเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเติมก็คือจะมีปุ่มตรงนี้แล้วเติมเงิน G-Wallet นะครับก็เป็นวิธีการไม่ยากนะครับเดี๋ยวไงช่วงท้ายแนะนำแบบเร็วๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่แน่นอนถ้าใครมีเงินอยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็อย่างน้อยนะครับผมนะถ้าอยากจะใช้ตามสิทธิ์ต่อวันก็คือสองร้อยเนี่ย ก็เติมไปสักหนึ่งร้อยบาทนะครับหลายท่านบอกว่าเติมมากกว่าหนึ่งร้อยได้ไหมเติมทีเดียวได้ไหมสอง พัน นะหรือ สองพันสี่ร้อย เติมได้ครับนะเติมได้นะฮะก็ถือว่าไม่มี limit อะไรเติมมากกว่า สองพันสี่ร้อย ก็ยังได้ นะครับเพราะว่าในส่วนของเงินของเราที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เนี่ย สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้นะครับนำไปใช้อย่างอื่นได้นอกเหนือจากโครงการคนละครึ่งพลัสนะนะครับทีนี้ เมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยนะตรงนี้ไม่ปรากฏศูนย์นะอ่ะท่านไหนถามว่าถ้ามันเป็นศูนย์ล่ะ เราไปใช้สิทธิ์ได้ไหม แน่นอนครับว่าเวลาเราไปใช้สิทธิ์มันยังไม่สามารถใช้ได้เพราะไม่ครบองค์ประกอบ เงินของเรากับเงินของรัฐ คนละครึ่งหมายถึงว่ารัฐออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่งนี่คือหลักการของเขาเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียดเงินตรงนี้ ที่ระบุว่าเลขบัญชีชีวิตเลขอะไร ชื่อเราชื่ออะไร เงินตรงนี้นะครับผมนะจะต้องเติมเข้าไปเน้นย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือจุดไฮไลท์เลย ไม่มีเงินตรงนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ เมื่อเราเติมเงินไปแล้วขั้นตอนต่อมาครับให้กดตรงนี้ฮะก็คือคนละครึ่งพลัส จะมาปรากฏหน้านี้หน้านี้ไฮไลท์นะครับผมจะไม่เห็นเงินของเราแล้วจะเห็นเงินของภาครัฐแล้วแต่เนี้ยเห็นไหมเงินของเราอยู่หน้านี้ เงินของรัฐจะอยู่หน้านี้ ในกรณีที่วันพรุ่งนี้ก็จะปรากฏนะครับสิทธิ์คงเหลือทั้งหมดก็จะขึ้นอยู่สองส่วน ส่วนที่อยู่ในระบบภาษีก็ขึ้นดังที่เราเห็นเลยก็คืออะไรครับ สองพันสี่ร้อย บาท ในกรณีที่อยู่นอกระบบภาษีก็จะเป็นตัวเลข สองพัน บาทนะนี่คือต้องเข้าใจนะครับและถ้าเราใช้ไป ยอดของรัฐยอดเงินของรัฐจะลดลงอยู่ตรงนี้นะครับตัวเลขก็จะลดลงเรื่อยๆตามวันที่เราใช้ นะครับ สิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่ใช้ได้ต่อวันสิทธิ์คงเหลือวันนี้อยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับสองร้อย บาทอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เรารู้ว่าไอ้คำว่าสองร้อยเนี่ยมันคือลิมิตต่อวันที่ใช้สิทธิ์ นั่นเวลาเราใช้ไปอาจจะใช้ไปห้าสิบบาทหกสิบบาทยอดตรงนี้ก็จะถูกลบลดลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน โอเคไหมเช่น เราใช้สมมุติว่าเป็นวันที่ยี่สิบเก้าวันแรก ช่วงเช้าท่านเนี่ยไปซื้อเอ่อก็ต้องไปดูร้านที่เขาเข้าร่วมโครงการเนาะ ซื้อทางด้านของน้ำเต้าหู้ถูกไหมฮะ เบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยสี่สิบบาทนะครับในส่วนของสองร้อยนี้จะถูกหักไปสี่สิบบาท ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ นะครับเพราะเราใช้ไปแล้วสี่สิบบาท ไอ้สี่สิบบาทเนี่ย มันจะถูกหักเงินของรัฐยี่สิบเงินของเรายี่สิบ ถูกไหมนะฮะนี่คือเป็นสิ่งที่ควรทราบเอาละทีนี้ เราจะใช้สิทธิ์นะครับก็ต่อเมื่อเริ่มหกโมงเช้า แล้วก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์หลังจาก ยี่สิบสามจุดศูนย์ น.ไหมนะครับผม เราจะไปใช้สิทธิ์ได้เราก็ไปอะไรครับ ดูร้านค้าที่เขาเข้าร่วมโครงการนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปเลือกซื้อสินค้า สมมุติว่าเราก็เลือกซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ ประมาณ สองร้อย บาทพอดีเป๊ะเลย ถูกไหมนะครับ ร้านค้าก็ดำเนินการอะไรครับ กด เขาเรียกว่า จำนวนยอดเงินผ่านแอปถุงเงินนั่นคือของร้านค้า เมื่อดำเนินการกด คิว อาร์ Code ให้เรา เราก็ต้องดำเนินการสแกนโดยการกดปุ่มตรงนี้ ที่เรียกคำว่าสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์เห็นไหมฮะหน้านี้นะ นะครับ นี่ท่านก็เข้ามาตาม step นี้แหละนะครับ กดปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ครับ เมื่อเรากดสแกนก็มาปรากฏหน้าที่เราจะดำเนินการสแกน คิว อาร์ Code ของร้านค้า ก็จัดเลยครับผมนะ ก็จะดำเนินการสแกน เมื่อดำเนินการสแกนปุ๊บนะครับ สมมุติยอดตรงนี้เท่าไหร่ ยอดตรงนี้นะครับที่เราไปซื้อเนี่ย เป็นคาเฟ่เข้าคาเฟ่อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท นะครับ limit ของ คิว อาร์ Code จะอยู่ได้ประมาณ สาม นาทีนะอันนี้ก็อาจจะต้องดูจังหวะตรงนี้นิดนึง สแกนปุ๊บมาปรากฏหน้านี้ หน้านี้คืออะไรนะครับผมหน้านี้ก็คือจะบอกว่านะครับรายละเอียดนะ ไอยอดเงินคงเหลือใน G-Wallet ของท่านคือ สามร้อย นะครับนะแล้วก็ชื่อคือเอ่อชื่อของเรานะครับก็คือชื่อของประชาชน ร้านค้าของเขาก็จะมีชื่อเช่นเดียวกัน อันเนี้ยชื่อเนี้ยมาจากไหนมาจากที่เขาลงทะเบียนนั่นแหละว่าชื่ออะไร นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของ หนึ่งร้อย บาทก็คือจะปรากฏค่าสินค้า หนึ่งร้อย บาท สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะครับผมที่จะต้องหายไปก็คือ ห้าสิบ บาทเนี่ยเขาหักไปอัตโนมัติ และยอดที่เราจะต้องจ่ายด้วยเงินของเราก็คือ ห้าสิบ บาทจะปรากฏอยู่ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งร้อย เงินของรัฐเงินของเราเนี่ยรัฐบวกเราเท่ากับการจ่ายยอดที่จะต้องชำระสินค้า เมื่อปรากฏแล้วไฮไลท์อีกหนึ่งตัวครับผมกดปุ่มยืนยันการชำระเงิน เมื่อกดยืนยันปรากฏหน้านี้ นั่นคือการที่เราจะต้องเอ่อจะต้องยืนยันหรือว่าการใส่รหัสพินหกหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านไหนถามว่าเอ๊ะต้องมีสแกนใบหน้าไหมนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีสแกนนะใส่แค่รหัสพินหกหลักจบเลยนะครับนั่นหมายความว่า ท่านที่อาจจะไม่สะดวกนะครับผู้ป่วยติดเตียงต่างๆเนี่ยนะครับผมถ้าท่านได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเวลาใช้สิทธิ์เนี่ยก็แน่นอนครับต้องเติมเงินแล้วก็อาจจะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาด้วยตนเองอันนี้ก็สามารถที่จะให้ลูกหลานนะครับมาใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ที่แจ้งและก็ตอบคำถามไปในข่าวเดียวกันว่ามีสแกนหน้าไหมตามข้อมูลที่ล่าสุดนี้ไม่ได้มีสแกนหน้านะครับ รูปแบบครับพอเราใส่รหัสพินก็มาปรากฏตรงนี้นะครับก็คือไฮไลท์สำคัญก็จะระบุว่าทำรายการสำเร็จวันที่เท่าไหร่สมมุตินะฮะวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม ชื่อของเรานะครับชื่อร้านค้าที่เราใช้บริการ สินค้าบริการหนึ่งร้อยบาทตามที่ยอดที่บอก นะครับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสหักจากเงินรัฐห้าสิบบาท จำนวนเงินที่ชำระของเราเงินเราเนี่ยห้าสิบบาทรวมแล้วเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับคือจบเลยมีแค่นี้ขึ้นแบบนี้แสดงว่าชำระเงินสำเร็จแล้วเอานะครับผมก็ชัดๆกันประมาณนี้มีคำถามอื่นใดพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้ ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับผมไม่ทัน กอกลับไปดูรายละเอียดนะครับช้าๆอีกครั้งหนึ่งว่านะครับมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เคยแนะนำไปก็คือเรื่องของการเติมเงินขออนุญาตไม่ได้อธิบายลงซ้ำถ้าอยากจะรู้วิธี ไปดูคลิปก่อนหน้าที่ทำไว้นะครับก็หลักๆแบบเร็วๆ เราก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับผมกดเติมเงินนะครับเลือกเอ่อในเรื่องของธนาคาร จะเลือกธนาคารไหนก็ได้สิ่งที่อยากจะแนะนำให้กดคำว่าอะไรครับ คิว อาร์ พร้อมเพย์แล้วก็บันทึกหรือเซฟไว้ในเครื่องของเรา นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าเรามีแอปหรือไม่มีแอปก็ดำเนินการอย่างนี้ครับถ้ามีเราก็เข้าแอปอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับแล้วก็เข้าไปทำการสแกนไปเลือก คิว อาร์ Code ที่เราบันทึกไว้ในโทรศัพท์นะครับมันก็จะมาปรากฏเราก็เติมเงินเลือกเงินจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าไปนะครับแล้วก็ดำเนินการยืนยันก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นส่วนท่านไหนไม่มีแอปพลิเคชัน mobile หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปที่ร้านค้าเติมเงินไปที่ญาติผู้ที่เขามีแอป mobile นะครับผมก็หลักการเราสามารถเอาอะไรครับให้เขาเติมให้แล้วเราก็อะไรครับเอาเงินให้เขาไปอันนี้ก็เป็นการได้เช่นเดียวกันหรือไปเติมเงินนะครับผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้นะครับได้หมดเลยนะได้หมดเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหนนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของวิธีการย้ำอีกครั้งครับวิธีการเติมเงินที่ง่ายนะครับผมโดยหลักไม่ได้มีความซับซ้อนเข้าไปที่แอปธนาคารไหนก็ได้นะครับกด คิว อาร์ พร้อมเพย์คือตรงกลางตรงนี้นะแล้วก็บันทึกในเรื่องของ คิว อาร์ ไว้นะครับผมนะแล้วก็ดำเนินการไปที่แอป mobile นะฮะหรือไปที่นะทางด้านของตู้เติมเงินอะไรก็แต่ที่สามารถเติมผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ได้ก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสินค้าที่เข้าร่วมโครงการย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งครับมีอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปบริการขนส่งสาธารณะบริการนวดสปาทำเล็บทำผมนี่ทำได้นะครับในรายการที่เข้าร่วมโครงการหมดเลยแต่สิ่งที่ไม่เข้าร่วมโครงการมีสินค้าฉลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสดบริการรูปแบบอื่นที่ต้องชำระสินค้า หรือบริการล่วงหน้า นี่เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับ อย่าลืมนะ อย่าผิดกฎนะครับ ถ้าผิดกฎเนี่ยท่านก็จะถูกนะครับ เขาเรียกว่าติดแบ็คลิสต์นะครับ โครงการของรัฐปรากฏก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมในครั้งต่อไปได้ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ เน้นย้ำกันสำหรับการใช้สิทธิ์เตรียมพร้อมการใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ